อ่าอัตราสัมพัทธ์นะครับ เทน้ำลงถังรูปกรวยหงายด้วยความเร็ว แปด ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ถ้าความสูงของกรวยเท่ากับ สิบสอง ฟุต รัศมีของปากกรวยเท่ากับ หก ฟุต จงหาว่าระดับน้ำสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วเท่าใดเมื่อระดับน้ำในกรวยสูง สี่ ฟุต ครับอ่าอันดับแรกครับ โจทย์ตัวนี้อัตราสัมพัทธ์ใช่ไหมอย่างที่เคยพูดไว้นะครับ อันดับแรกคือเราหาอะไรหาสิ่งที่ให้อัตราที่ให้ อัตราที่ให้คืออะไรครับ เทน้ำลงถังด้วยความเร็ว เทน้ำนะครับลงถัง ด้วยความเร็ว ด้วยความเร็วนะครับ อัตราตัวนี้นะครับแปดลูกบาศก์ฟุต แปดลูกบาศก์ฟุตต่อนาที สิ่งที่ถามครับ ถามว่า ถามว่า อัตราที่ถามครับ ระดับน้ำจะสูงขึ้นด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ ระดับน้ำสูง ระดับน้ำสูง อัตราเร็วเท่าไหร่ เมื่อ เมื่อน้ำในกรวยนะครับ สูง สี่ ฟุต เมื่อ เมื่อน้ำในกรวยสูง สี่ ฟุต ขั้นตอนถัดไปครับ เราจำเป็นที่จะต้องกำหนดตัวแปร เราก็เริ่มต้นโดยการให้ t แทนนะครับ แทนเวลา มีหน่วยเป็น อันนี้มีหน่วยเป็นนาที โอเคนะครับ ถัดไปครับ เราจำเป็นต้องสร้างตัวแปรอะไรขึ้นมาอีกนะครับ เราจำเป็นต้องสร้าง เทน้ำลงในถังด้วยความเร็วตัวนี้ มันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เทน้ำลงในถังด้วยความเร็วนี้ ลูกบาศก์ฟุต มันเกี่ยวข้องกับปริมาตร กับปริมาตรนะครับ ตัวนี้แปลว่าเกี่ยวข้องกับปริมาตร แปลว่าเดี๋ยวเราต้องมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับปริมาตร ถัดไประดับน้ำสูง ระดับน้ำสูง ระดับน้ำสูง อันนี้เกี่ยวกับความสูง โอเคนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มต้นโดยการให้ v แทน ปริมาตร ปริมาตรของอะไรครับตัวนี้ ก็มันเป็นกรวยก็เป็นปริมาตรของกรวย โอเคนะครับ ปริมาตรของกรวย ถัดไปความสูงครับ h นะครับ แทน แทนนะครับ แทนความสูง แทนความสูง แทนปริมาตร ไม่เอาปริมาตรของกรวยครับ เพราะปริมาตรของกรวยมันเป็นแบบอะไรนะ จริงๆเป็นปริมาตรของน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำมันอยู่ในกรวยนะครับ น้ำมันอยู่ในกรวย จริงๆเป็นปริมาตรของน้ำในกรวยนะครับ แทนความสูง ทีนี้เราก็จำเป็นต้องมาดูความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์คืออะไร ความสัมพันธ์ของ v กับ h v กับ h ปริมาตรกับความสูง ปรากฏว่าสูตรในการหา สูตรในการหาอะไรอ่ะ หาปริมาตรของกรวยอ่ะมันคือเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลัง สอง h เมื่อ r คืออะไรเมื่อ r คือรัศมีโอเคแล้วผมก็เลยจำเป็นต้องเติมตัวนี้เข้ามาอีกทีหนึ่ง r แทน รัศมี โอเคนะครับ อันดับที่สามผมเลยได้ว่าผมเลยได้ว่าอย่างนี้นะครับ จะได้ ปริมาตรของกรวย ปริมาตรของน้ำในกรวยนะครับ ของน้ำในกรวยเนี่ย ก็จะเท่ากับนะครับ v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลัง สอง h โอเคครับก็ตามนี้ อ่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่โจทย์ให้ เกี่ยวข้องกับ v คือปริมาตรสิ่งที่โจทย์ถามเกี่ยวข้องกับความสูง มันมี r เกินมาตัวหนึ่ง เราจำเป็นต้องจัดการ r ทิ้งไปให้ได้ โอเคนะครับต้องจัดการ r ทิ้งไปมันมีเกินมานะครับตัวแปรเกิน r ตัวนี้มันเกินมา เกิน กำจัดทิ้งกำจัดตัวแปร r ทิ้งนะครับ กำจัดตัวแปร r ดูนะครับทีนี้การกำจัดตัวแปร r เราก็ต้องย้อนมองกลับไปที่ภาพ ภาพของกรวยครับ ภาพของกรวยนะครับก็ประมาณนี้นะครับกรวย นะนี่คือกรวย น้ำอยู่ในนี้นะครับน้ำ น้ำ โอเคนะครับ นี่ก็ ความสูงนะครับความสูงตรงนี้นะครับความสูงตรงนี้ทั้งหมด ความสูงตรงนี้เป็นอะไรครับความสูงของน้ำในกรวยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น เป็น h อ่ะเป็นความสูง h นะครับ ความสูงตัวนี้เป็น h นะครับ นี่เป็นน้ำในกรวยนะครับอยู่นี่ น้ำในกรวยนี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดภาพของสองอันขึ้นมาตัวนี้ครับ มันเกิดภาพหนึ่ง หนึ่งเลยนะครับ ภาพตัดของกรวย เป็นรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ ภาพตัดของกรวยนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยคือคือตัวนี้เลยนะครับกรวยใหญ่ตัวนี้กรวยตัวนี้ มานี้แล้วก็ตัดลงมาเนี่ยก็ออกมาเป็นภาพนี้ ซึ่งตัวนี้บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่ากรวยเนี่ยมีรัศมีเท่าไหร่ครับ มีรัศมีเท่ากับ ความสูงของกรวยเป็นสิบสองรัศมีเป็นหกอ่ารัศมีเป็นหกตัวนี้เป็นหก ความสูงตัวนี้เป็นสิบสอง โอเคครับถัดไปครับมีสิ่งหนึ่งอีกตรงนี้ครับนี่ ระดับน้ำ ในกรวย ระดับน้ำในกรวยครับก็เป็นอย่างนี้ จำลองระดับน้ำในกรวยขึ้นมานะครับซึ่งระดับน้ำในกรวยเราบอกว่าอะไร R คือรัศมี H คือความสูง โอเคนะครับเนี่ยมันก็เลยได้อะไรมันก็เลยได้กำจัดตัวแปร R ทิ้งได้โดยความคล้าย โอเคนะครับ จากความคล้ายนะครับ โดยความคล้าย ผมมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ โดยความคล้าย ผมก็จะได้ว่า ผมก็จะได้ว่านะครับหกส่วนสิบสองเนี่ย เอาสิบสองตั้งแล้วกันนะครับ สิบสองส่วนหก ก็จะเท่ากับ s ส่วน r ซึ่งมันส่งผลให้ผมได้ว่า r ของผมเนี่ย r ของผมเนี่ยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ r ย้ายข้างไปเนาะ ผมเอาสิบสองมา ผมเอาสิบสองตั้ง r ก็จะเท่ากับ h ส่วนด้วยส่วนด้วยสองนี่คือได้สิ่งนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ r อยู่รูปของตัวแปร h โดยใช้อะไรโดยใช้ความคล้ายโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เราก็จะได้ v ของเราเนี่ยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ของเราคืออะไร คือ h ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองแล้วคูณกับ h อีกทีหนึ่งนั่นคือ นั่นคือ v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสามของตัวนี้ส่วนสองยกกำลังสองนี่ก็เป็นสี่ หนึ่งส่วนสิบสอง หนึ่งส่วนสิบสองพายคูณกับ h ยกกำลังสามโอเคนะครับ นี่คือได้สูตรมาละ v ตัวนี้ ถัดไปกระบวนการที่สี่จำได้ไหมกระบวนการที่สี่ทำไงครับ diff ครับ กระบวนการที่สี่นะครับ ก็จะได้ ก็จะได้ dv by dt ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ dv by dt ก็จะเท่ากับ diff ฝั่งนี้นะครับ diff ฝั่งนี้ก็ได้สามถูกไหมเนี่ยได้สาม h กำลังสองสำหรับตัวนี้โอเคไหมครับ แล้วก็คูณกับอะไรครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสิบสองพายแล้วก็คูณกับ dh by dt โอเคนะครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับสามส่วนสิบสอง สามส่วนสิบสองก็หนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษหนึ่งนะครับผม diff เลยนะครับหนึ่งส่วนสี่อ่าพายแล้วก็คูณกับ h ยกกำลังสอง dh by dt โอเคนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา กระบวนการถัดไปครับ โจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์ต้องการรู้ว่า โจทย์ต้องการรู้อ้าวลืมเขียนโจทย์ต้องการรู้อะไรนะครับ โจทย์ต้องการรู้อะไรครับ เทน้ำลงในถัง สิ่งที่โจทย์ให้คือ dv by dt เทน้ำลงไปนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็เป็นบวกแปด ระดับน้ำสูง dh by dt ระดับน้ำ dh by dt เมื่อระดับน้ำในกรวยสูงสี่ เมื่อ h เท่ากับสี่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามครับ สิ่งที่โจทย์ให้คือ dv by dt เท่ากับแปดเห็นไหมสิ่งที่โจทย์ถามคือ dh by dt เมื่อ h เท่ากับสี่โอเคนะเพราะฉะนั้นแทนค่าครับ ก็จะได้ แทนค่าลงไปนะครับ dv คืออะไร ผมจับย้ายค่านิดนึงนะครับ ก็จะได้ dh by dt นะครับ ก็เท่ากับจับย้ายข้างไปมาครับ dv มันคือ dv by dt นะครับ คูณอยู่กับ สี่ ส่วนด้วยอะไร สี่ ส่วนด้วย pi คูณกับ h ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้น dh by dt เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ dh by dt ในขณะที่ h เท่ากับ สี่ ก็จะเท่ากับ dy dv by t มันคือ แปด สี่ ส่วนด้วย พายคูณกับ สี่ คูณ สี่ ก็จะออกมาเท่ากับ สี่ ตัด สี่ นะครับ ก็ตัดเหลืออะไรเหลือ สอง ส่วน ส่วนพาย เหลือ สอง ส่วนพายครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ระดับน้ำจะสูงขึ้น จะสูงขึ้นนะครับ ด้วย ด้วยอัตราเร็ว เท่าไหร่ สอง ส่วนพาย ความสูงครับ ฟุต ความสูงนะครับ ฟุตนะครับ ต่อ ต่ออะไรตัวนี้ ต่อ หน่วยมันเป็นนาทีนะครับ ต่อนาที โอเคนะครับ เนี่ยครับ ก็ลักษณะแบบนี้ โอเคไหม นี่คือคำตอบ ถามว่ากระบวนการที่เราทำเราทำอะไรนะครับ สังเกตนะครับ กระบวนการแรกที่เราทำเนี่ย หนึ่ง เราก็ไปทำอะไรครับ เราก็ไปหาดูว่าอัตราที่ให้คืออะไร อัตราที่ถามคืออะไร โอเคไหม กระบวนการถัดไปครับ เราทำอะไร เราก็เริ่มต้นด้วย การกำหนดค่าตัวแปร t เป็นเวลาใดๆ อันนี้กำหนดมาตลอดเวลาแหละ ถัดไปนะครับ อัตราที่ให้มันเกี่ยวข้องกับปริมาตรก็ให้ v แทนปริมาตร สิ่งอัตราที่ถามคือระดับความสูงก็ให้ h แทนความสูง แต่คราวนี้ปัญหาคือว่าเวลาเราจะเชื่อมโยงระหว่าง v กับ h เนี่ย สูตรในการหาปริมาตรของกรวยเนี่ย มันคือเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h โอเคครับ มันก็เลยต้องดึง r มาด้วย โอเคครับ ก็ได้สูตรออกมาตัวนี้ ปรากฏปัญหาก็คือว่าตัวแปรที่ถามกับตัวแปรที่ให้มันคือ v กับ h มันมีตัวแปรเกินมาตัวหนึ่งคือ r ก็เลยจำเป็นต้องไปกำจัดตัวแปร r ทิ้ง กำจัดตัวแปร r ทำไงล่ะ ก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์เป็นรูปของกรวย ปรากฏว่ารูปของกรวยเนี่ยกับรูปของระดับน้ำเนี่ยมันเกิดเป็นความคล้าย ซึ่งความคล้ายตรงนี้มันทำให้เกิดอะไร ทำให้กำจัดตัวแปร r ทิ้งได้ เขียน r อยู่รูปของ h ส่วนสองได้ เราก็เลยได้สุดท้ายว่า เอ้ย เราก็เลยได้แล้วว่า ขั้นตอนที่สามเนี่ย สมการของเราเนี่ยก็คือตัวนี้ v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสอง พาย h กำลังสาม โอเคไหมครับ กระบวนการที่สี่ก็คือการดิฟมัน กระบวนการที่ห้าก็คือการดิฟเสร็จปุ๊บก็แทนค่า ก็เป็นอันจบ โอเคนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ลักษณะนี้